รายการนี้เป็นรายการสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้เจ้าหน้าที่อุทยานในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเค
ก็เป็นได้
Aloning พรีเซนต์ Aloning
รายการ Aloning Team วันนี้เราจะมาเล่นปลาลูกโป่งน้ำกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปแบ่งทีมกันนะครับ โดยมี นั่นแหละ ไอ้ดูนมพี่
หยุดอะหยุดว่าลง
นมใหญ่
ทำไมกูมีนม
ให้ทายเรียกกูเลยขี้ทายท้องอะไรปลาเลย
โดนปลาเลี้ยงกันหมดเลยแล้วอีฝั่งก็ปลาเลย
โอเคอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีใครโดนแกล้งโดนทั้งคู่แน่นอน
ทั้งกลุ่มทั้งกลุ่ม
ถอดเสื้อเลยนะ
ไม่ได้
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลย
ได้
มาเลยเหรอ
สับแล้วนึง
เปิดโรงแรมให้มึงสองคน
ลูก
แล้วใครนับวะ
เฮ้ยแบ่งเป็นสองทีมใช่ไหม
เล่น
นับเลย
นับเลย
สรุปว่าทุกคนต้องเปียก
ต้องเปียกถ้าเกิดใครไม่เปียกโดน
เยอะเต้ยไงเยอะเต้ยไง
เฮ้ยก่อนเก็บลูก
เก็บไว้ลูกหนึ่งลูกสุดท้าย
คนละลูก
เก็บไว้ลูกสุดท้าย
คนละลูก
ไป
มีลายเข้าตื้อตื้อตื้อนี่เรียกเลยนะ
นี่ไงเต็มเลยอ่ะก็กลัวเลยเยอะ
มา
เยอะเต้ยใครจับอ่ะ
เร็วดิหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีเลยไปก่อนสองคน
นี่สามคน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูไม่ได้ตัว
ไม่มีใครน่า
มัน
แบบมีแต่ตัวไม่อยากป่าไม่อยากทำร้ายอ่ะ
อุ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ควายก็เมื่อกี้มึงเงี้ยสามคนไง
ก็สองอ้าว
สองเนี่ยไปดิ
เฮ้ยห้าคนไง
ไอ้เค
เฮ้ยเดี๋ยวทีมคู่ทีมไหนทีมคู่ทีมไหนทีมเค
ไอ้เหี้ย
ทีมไหนคู่
คู่
เฮ้ยไม่เป็นนะ
แต่เซนว่าเลขอะไรครับ
คู่คู่
คู่ได้แล้วจับเวลามาเวลาไม่ใช่จับเวลา
จับเวลาดูว่าไม่คู่เลขกี่
อยาก
แต่จะหยุดเมื่อไหร่ถ้าบอกหยุดก็หยุดเลย
เอาเลย
ข้างหน้าก่อนนะ
อยู่เมื่อไหร่อยู่เมื่อไหร่
นี่กูไปยืนไปยืน
เดี๋ยวก่อนดิยังไม่ได้
กอดคอกันตรงนี้เหรอกอดตรงนี้เลยเหรอ
มา
ตรงนี้เลยเหรอ
มา
ก่อน
มากูเลย
หน้าไว้ปิดหน้าไว้
เอาอ่ะอย่าปากเกินคอดิเฮีย
เฮ้ยก็ไม่ใกล้หน่อยวะ
ทีละคน
ก็มึงก็วิ่งปลาไปดิ
ทีละคน
กูไม่รู้ว่ากูเลงใครแล้วกูปาไปเลยนะโดน
ปาลูกอีแล้วปลา
มาไอ้ตัด
ไม่ได้แน่ ไม่เอาปลาใหม่ไม่เอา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 หมดติดหมดติด ไปยืนหลบดิใกล้ๆกันหน่อย ใครวะใครก่อนใกล้ๆไป
กดอะไรตัวนี้
เจรจา
เอ้า
ใครอยู่ใกล้ปลา
มาเดี๋ยวค่าน้ำในใจ ค่าน้ำในใจแล้วเองบอกหยุดเอง
โอ้ยมีสิทธิ์เลือก
โอเคนะ
นี่เนี่ยเอานี่นี่กดตัวนี้
กดตัวนี้
แล้วแต่นะเราคู่ ไปจับเลย
ตัวล่างเนี่ยกดลองเทสก่อนได้อะ
เลขอะไร
เอาเลขวินะ
ทำไมไอ้เหี้ยเป็นไม่เปียกวะ เปียก ใครเปียกมาก
เดี๋ยวใครโดนเยอะสุด
มึงถามว่าใคร
เดี๋ยวกูปลาโดนเป้พอดีใครปลาบินไปข้างนอก
อะไรเล็งหัวกู ตัดตรงแล้วตรงแล้ว
เลขอะไร
อ้าวไม่บอกให้หยุดเอง
หยุดดิเฮ้ยเดี๋ยวมึงเลือกเลข
บอกให้หยุดดิ
หยุด หยุด
ลงเลขขี้เอ้ยลงเลขคู่ ลงเลขคู่
เอาเลย เอาเลย
ก่อนเลยก่อนเลยก่อน
เส้นไหนก่อนเส้นนี้ป่ะ
เขาบอกว่าเฟือกกูห้ามโดนน้ำเลยเพื่อน
ช่างแม่งกระโดดได้
ไปหลังไว้ไปหลังไว้ ไปหลังไว้
ม็อบม็อบ
ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ระเบิดทุกดอกเลยวะ
โอ้ยดูหลังกู
ดูผลงานหน่อยดูผลงานหน่อยนอนโหเปียกชอบ
เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด <laughs> แขนครับ
เป็นอะไรเหรอ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ <laughs> กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ แล้วบอกคนในกระจกว่า รักนะเด็กโง่ <laughs> มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
<laughs> มีแฟนแล้วด้วย อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field Stick
จะพูดเบนจะพูดอะไรถึงเพื่อนหน่อย
มันโดนแน่ครับคือแบบเอาทุนคืนอ่ะ โดน
อยากจะบอกอะไรเพื่อนหน่อยที่กำลังจะปาพวกคุณ
มันเหี้ยมาก เห็นว่ากูเป็นตัวอะไรอ่ะ
เจอกูนั่งสองแถวดิข้างหน้าสองหลังสาม
สองแถวต้องไปนั่งตรงนู้น
โดนแน่ข้างหน้าสองข้างหน้าสองไอ้บอสตรงนี้เลยนะ
พูดอะไรกับกล้องหน่อย
ไม่ทำไมแต่ก่อนนี้จังวะชีดำชิบหาย
พูดอะไรกับเพื่อนหน่อย
ไม่เอา ก็มึงโดนแน่
ไอ้ออย
เอามาเลย
ไป
เพื่อน
โอ้ย แม่งรั่ว แม่งเยี่ยวแตกแม่งรั่ว เอาเลยเชียร์ เอาเลย
โ
อ้ย เจ็บ ไม่แตกไม่แตก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับปลา
โอ้ย อยากได้หวย เล่นเอาเลย
โอ้ยนั่งดิ
เอาเลยไปเดี๋ยว
ปลาเลยเย้โอ้ยอยู่แล้ว
ไม่แตก
มันไม่แตกอ่ะ
อ้าวกระเป๋า ยังไง หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
ลองดูเลย
แบบนี้กูเหมาแม่งมาทุกแผงเลยอ่ะ
หยุด
เลขขี้เลขห้าเลข พร้อม
โอ้โห กูคนเดียว เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
แตกหมดอ่ะ
เฮ้ย
ไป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 
รอบสามตัว กูมีติดเรื่องไว้
เฮ้ยถ้ากูเปลี่ยนนะเสื้อกูก็เริ่ม
ถอดเสื้อออก
แม่แล้วดูกู
นะตรงกลางคือตรงไหนอะตรงกลางคือตรงไหน
เคยขึ้นรถสองแถวไหมชิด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 ได้หน่อย พร้อมยัง
หลังกูไม่เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยไอเบนอย่าหันหน้ามาอย่าหันหน้ามา
อย่าหันหน้ามา
ป้าโอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เปียกกับกูคู่ไหมเอาไหม
เปียกกับลูกผู้ชาย
เอาไหมคู่ไหมเอาไหม เอาไหมคู่ไหม มึงบอกว่าเปียก ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายอยู่ทำไมพออยู่ตรงนี้อะไร
เออไปชุบทำไม
ไปชุบกันทำไมเนี่ย
ไอ้ยาแจกคู่แม่งโดนเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยหมดแล้วจะ
ไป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 เฮ้ยเหี้ยไป
เดี๋ยวกูไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง
เออเร็วๆออนในการมันเป็นสนาม
น้ำคืออะไรอ่ะ
ไปดูสนามเต้ยดูสนามอ่ะไปแล้วสนามเร็ว
สนาม
ไปรอสนาม
ไปรอน้ำ
ลงสนามนะเดี๋ยว
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
ตั้ง54,000ซื้อบ่อยๆไม่ลดเลยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะจ้า
อุ้ย หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
ชุบเลือกเขาแล้วขอชุบเลือกขอชุบเลือกอาจารย์อะไร
อาจารย์
สุทินสุทินสุทิน
เลือกเลยเอาใคร
เดี๋ยวมึงชนะ
ชนะนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เต้ยเลือกเต้ย
เดี๋ยวกูเอามึง
เลือกอะไรเลือกอะไร
เลือกใครเลือกใครเลือกใคร
เนี่ยมีแต่คนอยากอยู่กับมึงอ่ะดูดิ เนี่ยมันมีแต่คนบอกเฮ้ย
ไอบอล
กูดิเต้ยกูดิ
ไอบอลเนี่ยชอบแกล้งบอล
ไอบอล
บอลบอล
อยู่ทีมเต้ยนะ
ทำไมวะ
ยังไงใครจะอยู่เซ็นมา
โอเคเลยนะ
ไปเลยขอดูหน่อย
เต้ยเอาใครเต้ยเอาใคร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแล้ว ดูไอ้เป้โอ้โห
โทรศัพท์ใครเนี่ย
ไอ้แฮกไอ้เบนไอ้เบน
เฮ้ยออยด้วยนะ
ครบยังครบยัง
มีออยด้วยนะมีตูนมีออยด้วยนะ
กูเนี่ยกูไม่ได้
ด้วย
กูด้วย
เฮ้ยใครดี
ผู้ชายแกล้งผู้หญิงถือไม่แมน เออ
เอาใครเอาใครเอาใครเหลือสองคนเนี่ยกูให้เลือกผู้หญิงด้วยอีกคนนึงอะใคร
ไม่ต้องมองกู
เฮ้ย
เหี้ย
มา
ไอเชียนไอเชียนกับไอตูนไป
เฮ้ยไรไอ้เชียเนี่ย
เอากู
โอ๊ยไม่เป็นไร เดี๋ยวกูขอแลกตัวกับศิลพัฒน์
ก็คือแบ่งไปก็เท่านั้น
สงสัยเต้ยอ่ะ เต้ยเตรียมของจะมาเล่นกับเพื่อนนะดูดิ เฮ้ยโอ้โห ไปวิ่งในป่าแล้วก็
มาได้ เอาเลย เฮ้ยเต้ยมาไอ้พัดมา
มึงทำลายกูไอ้ใต้
ตูน อีตูน
ทุกคนล้มหัวไอ้เต้ย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว
ทุกคนล้มหัวไอ้เต้ยไอ้เต้ยทำอย่างนี้
เอาเด็กๆจับมันไว้เลย
เหี้ย
ตายไปคนเดียวอ่ะ
ข้าวมากินข้าวก็ไม่ได้มันทำชอบใจและกลิ้งไปกลิ้งมาละหัวฟันแล้วมันก็ตกละคงตัวงอกมาเลี้ยวหน้าจุ่มหันแล้วก็ยังว่าก็ยังกดก็ลัดหัวปวดปวดละปวดปากจะตามที่นั่นนะพอลงได้จะงอกหน้าไปในโอ่งมันโยกมันเอก